พอทานศีลเป็นต้นนึกแล้วจึงจะยิ้มอ่ะที่เหลือเนี่ยนึกแล้วไม่ค่อยยิ้มเท่าไรหรอกเชื่อ เนี่ยนะยิ่งนึกถึงไอ้ที่ไปโทมนัสที่ไปมีอภิชาด้วยแล้วนึกแล้วก็แหมบาดใจทุกครั้งเลยนะมันวัตถุทั้งหลายที่ไปเกี่ยวข้องเหมือนดาบเหมือน มีดเนี่ยนะมันฟาดฟันเนี่ยนะบางอย่างก็ฟันกายมาจริงๆนั่นแหละ บางอย่างก็ฟันจิตใจมาเป็นอย่างมากนะกระเทือนใจมาเป็นอย่างมาก แปลง่ายๆว่ามีใครมั่งที่เรารู้จักแล้วอ่ะ เรามีความสุขตลอดเลยไม่เคยโทมนัสเพราะวัตถุนั้นๆไม่มีหรอก นำมาอย่างน้อยก็ไม่สบายใจหน่อยนึงอะเครียดหน่อยนึงอะอย่างน้อยก็เรียกว่าอันนั้นแหละเรียกว่าเหมือนกับมีดเหมือนกับดาบมันฟาดฟันเอาแล้วเนี่ยนะ มีร่างกายนี่มีส่วนไหนมั่งอะนะ ที่มันไม่สร้างปัญหาให้เราเลยนะมีไหม คนมีบุญมากนะที่ไม่สร้างปัญหาให้ตลอดนะมีวัตถุนั้นแล้วไม่เดือดร้อนกับสิ่งนั้นอ่ะแต่จริงไม่ใช่เลยนะ เมื่อก่อนตอนมาใหม่ๆอาจารย์เกศรก็ชมว่าฟันเขาดีมากนะ ปีหลังผ่านไปก็บอกเขาทรมานเพราะฟันเนี่ยมากแสดงว่ามันไม่แน่จริงละ
ทรมานเพราะหมอ
อ้าวไม่ใช่เพราะมีฟันเหรอ อ้าวถ้าไม่มีนะ ถ้า <laughs> ต้นเหตุเราไม่โทษ ไม่โทษว่าต้นเหตุเรามีฟัน นั่นนะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับวัตถุใดนะมันเหมือนมีดเหมือนดาบทั้งนั้นแหละทีนี้ต่อไปบอกว่า ผู้เห็นอยู่ว่า กามทั้งหลาย เปรียบเหมือนหอกเหมือนหลาวเนี่ยนะเหมือนหอกนะที่มันปักมันทิ่มมาตลอดนะ เป็นชนักปักทิ่มติดตัวมาตลอดนะคุณชูนะ ถูกปักมาตั้งหลายเรื่องแล้วนะ เรื่องโน้นก็ถูกปักมาเรื่องนี้ก็ถูกปักมาเนี่ยนะ ก็แสดงว่าแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยไม่ได้น่าพิศวาสน่าชื่นชมอะไรหรอกเนี่ยนะ เหมือนหอกเหมือนหลาวเนี่ยนะถูกปักอยู่ตลอดนะ ก็ถ้าเหมือนหอกเนี่ยก็ชัดนะถ้าเหมือนหลาวเนี่ย นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่นั่งอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานนะเคยเห็นเขาถูกจับเสียบก้นเอาไว้ไหมไปไหนก็ไปไม่ได้ก็ถูกเสียบไว้ตรงนั้นแหละอยู่ด้วยความอึดอัดอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานเนี่ยถ้าพูดถึงตำแหน่งทั่วๆไปใช่ไหมใครที่นั่งตำแหน่งนะตำแหน่งพ่อบ้านตำแหน่งแม่บ้านตำแหน่งอะไรก็ช่างเถอะมันนั่งอยู่ด้วยความจำทนซะส่วนใหญ่เนี่ยนะลุกก็ไม่ได้มันอึดอัดมันขยับตัวก็ไม่ได้มันเหมือนหลาวทิ่มจริงๆอ่ะนะทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างอ่ะถ้านั่งตำแหน่งเจ้าของเป็นต้นนั่งในตำแหน่งผู้ดูแลนั่งในตำแหน่งผู้บริหารโดยทั่วไปแล้วเหมือนนั่งอยู่กับหลาว นะไม่ได้มีใครนั่งเย็นจริงๆหรอกเนี่ยนะ ถ้านั่งเย็นจริงๆนะทุกคนจะรักงานกว่านี้เยอะแต่นี่ไม่ใช่ใช่ไหม ไอ้ที่นั่งแล้วเย็นคือนั่งเจริญสมถะวิปัสสนาตอนที่สมถะวิปัสสนามันเจริญเนี่ยนะ แต่ไม่ใช่อิริยาบถนั่งแต่ถ้านั่งธรรมดาทั่วไปราคะก็ทิ่มเอามั่งโทสะก็ทิ่มเอามั่งปัญหามาทิ่มมาแทงเอาบ้างเลยนะมันแต่ละอย่างที่ไปเกี่ยวข้องมันทิ่มมันแทงกลับมาอย่างนั้นแหละ หรือว่าผู้ที่เห็นว่ากามทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนหัวงูเพราะเป็นของน่าสะพรึงกลัวเนี่ยนะแต่ละอย่างเนี่ยถามว่าน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวน่ากลัวถ้ามีวัตถุนั้นๆเป็นอารมณ์นะนรกได้ทั้งหมดแหละ อบายทุคติวินิบาตได้ทั้งหมดนั่นแหละ นะเพราะแต่ละอย่างเนี่ยเหมือนหัวงูนะดูก็วิจิตรดีอ่ะแต่ว่าถ้าโดนสิ่งนั้นกัดคอจะว่าไง นะ สำนวนว่าคนที่ยิ้มสวยๆนะรอยยิ้มมันนั้นแหละถ้าหันมาด่าเราจะว่าไง ก็ไม่สนุกแล้วนะ โอ้โหถนนเนี่ยสวยมากนะถ้าเราเอาถูเอาขาของเราไปถูถนนอันนั้นจะเป็นยังไง ยิ้มไม่ออกเลยนะ มันพวกนี้เหมือนหัวงูนะมันวิจิตแต่ในตอนดูตอนแรกอะแต่ในที่สุดนะสิ่งเหล่านั้นก็ตามกัดเราเนี่ยนะ ให้เรามันน่ากลัวนะแต่ละอย่างเพราะว่า ค้นหาดูเถอะตรงไหนมั่งไม่มีสัตว์ในอบายอยู่เลย ไม่มีหายากเต็มทีอย่างพรหมนะพรหมเนี่ยถ้าเราดูดฝุ่นนะดูดได้ 5% เท่านั้นเอง ไม่ได้ดูดสัตว์ออกจากในนั้นทั้งหมดได้จริงๆนะ ที่นอนที่เราว่าเรานอนอยู่คนเดียวนะและตัวอื่นๆเนี่ยนะไรฝุ่นอยู่ในนั้นเท่าไหร่อะที่อยู่นอนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยนะไปนอนอยู่ด้วยกันหายใจเข้าไปเป็นต้นเนี่ยสัตว์ทั้งนั้นแหละนะ เข้าไปกับลมหายใจเนี่ย อันผู้ที่พิจารณาว่าสิ่งแต่ละอย่างน่าสะพรึงกลัวอันนี้ก็เว้นขาดจากกามได้ เอาแล้วเขาถามว่าถ้าเรามีความสุขกับสิ่งเหล่านี้ไม่ดีหรือ นะเอ้ามันมีก็ดีแล้วเราก็ใช้มันให้เป็นใช่ไหมเราก็มีความสุขกับสิ่งนั้นนะ ใช้ทีวีให้เป็นเราก็ดูทีวีอย่าให้ทีวีมันดูเราอ่ะนะตอนเขายกไปว่าไงเอา ยิ้มแป้เลยใช่ไหมไม่ใช่หรอกนั่นนะ มีอะไรแล้วก็ถ้าเพลิดเพลินกับสิ่งใดนะสิ่งนั้นไม่นำทุกข์มาให้ในภายหลังจริงๆอ่ะไม่มีหรอกเนี่ยนะก็นำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลัง หรือว่าผู้ที่เห็นกามทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนกองไฟเพราะเหมือนว่ากองไฟใหญ่ที่ทำให้เร่าร้อนเนี่ยนะเหมือนกับว่าเราจำเป็นจะต้องดูแลหน้าเตาตลอดอะที่มันเป็นไฟกองใหญ่ใช่ไหม นะดูแลไฟแล้วต้องหาฟืนมาใส่มันตลอดเวลาต้องดูแลมันตลอดถามว่ามันจะเผาเร่าร้อนขนาดไหน นะเจ้าหน้าที่ดูแลฟืนสายไฟที่มันใหญ่มากนะเอาต้องหาฟืนมาถมเนี่ยนะไปหาฟืนก็ยากมาถมมันก็ร้อนอยู่งั้นนะทุกอย่างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะมันกองไฟดีๆนี่แหละเนี่ยนะ มันเดือดร้อนเร่าร้อนกันทั้งนั้นนะ เข้าครัวนี่ร้อนหรือเย็น เนี่ยนะ มันอาจารย์ไกรสอนอาจจะไม่ค่อยร้อนนะ ร้อนหรือเย็น ไม่ร้อนนะ ดีละ ใช่ขวดซีอิ๊วแตกเนี่ยนะก็เก็บไปเออ มันก่อนเนี่ยเดินไปปัดยังไงมาขวดซีอิ๊วแตกกันหนึ่งนะอ้าวเก็บไป มันร้อนหรือมันเย็นกันไม่รู้ตอนนั้นนะเหงื่อแตกพลักกันแหละคุณมุนจูบอกเหงื่อแตกเลย อย่าว่า อย่าว่าเลยพระก็ยังเหงื่อแตกกันทั้งนั้นเนี่ยมันเนี่ยวัตถุกามก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่อยู่วัดแล้วมันจะเย็นนะไม่ใช่หรอก เจ้าวาดก็นอนไม่หลับเหมือนกันนั่นแหละ แต่ดีแล้วของมายังไม่ได้เป็นเจ้าวาดกันนะ เป็นแล้วจะนอนไม่หลับ นะแต่ละอย่างนี่มีนะมันเร่าร้อนทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นที่กล่าวไปทั้งหมดนะ11ในนะเรียกว่าเป็นการเจริญวิปัสสนานะผู้ที่พิจารณาหนึ่งนะเหมือนชิ้นเนื้อสองเหมือนคบเพลิงสามเหมือนหลุมฐานเพลิงสี่เหมือนความฝัน ห้าเหมือนของขอยืม นะ หกนะข้อแรกก่อนนะข้อหนึ่งโครงกระดูกนะโทษทีข้อหนึ่งโครงกระดูกข้อสองชิ้นเนื้อข้อสามคบเพลิงข้อสี่เหมือนหลุมฐานเพลิงข้อห้าเหมือนความฝันข้อหกเหมือนของขอยืมข้อเจ็ดเหมือนผลไม้มีผลดกข้อแปดก็เหมือนดาบเหมือนมีดข้อเก้าเหมือนหอกเหมือนเหลา ข้อ10เหมือนหัวงูข้อ11เหมือนกองไฟเนี่ยนะ พิจารณาทุกอารมณ์นะ ถ้าไม่ได้อนิจจโตทุกขโตโรคโตก็ช่างเอาแบบนี้ก็ได้นะนี่ก็วิปัสสนาเหมือนกัน เนี่ยมีนาฬิกาก็โครงกระดูกชิ้นเนื้อคบเพลิงหลุมฐานเพลิงความฝันขอยืมผลไม้ผลดกมีเหมือนดาบเหมือนหอกเหมือนเหลาเหมือนหัวงูเหมือนกองไฟเนี่ยนะเห็นทุกอย่างเนี่ยพิจารณาอย่างนี้หมดก็พ้นทุกข์ได้อะ เนี่ยนะเพราะว่าอะไรเพราะการพิจารณาเหล่านี้จะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายเนี่ยนะ มันไปที่ไหนก็เนี่ยฝันมาเนี่ยนะตรงเนี้ยเหมือนฝันนะ นั่นนะ อะไรนะ
ยกเว้นสตางค์
อ้าว ฝันหรือเปล่าล่ะ ฝันว่าเข้ามาแล้วก็จากไปใช่ไหมปลิวเข้าแล้วก็ปลิวออกปลิวเข้าแล้วก็ปลิวออกมันก็ฝันนี่นั่นแหละ
เป็นหัวงูไม่ได้
สตังเนี่ยจริงๆนะสตังกับเขาบอกว่าสตังกับสตรีเนี่ยคือหัวงูจริงๆเลย เนี่ยนะมันน่ากลัวพอๆกันนะ ถ้าพูดนี้ผู้ชายพูดนะผู้หญิงพูดก็เหมือนกันไอ้สตังกับบุรุษเนี่ยมันก็หัวงูเห่าดีๆนี่แหละมันน่ากลัวพอกันนั่นแหละเหมือนกัน แต่เกินก็เข้าเขาละ เห็นเมื่อไหร่ก็ยิ้มแป้ไม่ได้ก็เสียใจอันนี้ก็โอ้ยเดี๋ยวสตังกับศัตรูมันจะทำลายเราเขาเนี่ย ที่กล่าวไปนะเป็นวิปัสสนาทีนี้มาดูสมถะสมถะที่เป็นอุปจารสมาธิก็คือด้วยการเจริญพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติศีลานุสติเทวตานุสติอันนี้ก็เป็นการข่มกามเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะว่าขณะที่เจริญพุทธานุสติเป็นต้นเนี่ยนะราคะก็ไม่เกิดใช่ไหมโทสะก็ไม่เกิดโมหะก็ไม่เกิดในขณะนั้นขณะนั้นก็เป็นการข่มกามด้วยสมถะเนี่ยนะข่มด้วยการเจริญตามระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะกิเลสก็ไม่กลุ่มรุมใช่ไหม เราก็ไม่ปรารถนาวัตถุกามนะขณะที่เจริญพุทธานุสติแล้วก็ ไม่เศร้าโศกเสียใจเพราะวัตถุกามทั้งหลายเนี่ยนะถ้าเจริญพุทธานุสติธัมมานุสติเนี่ยนะเจริญสังฆานุสติศีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติ อันนั้นก็คือเจริญอนุสติ6
อุปัสสนา วิปัสสนาสุดท้าย
นี่ก็เจริญอานาปานสตินะก็ข่ม กามเหมือนกันเจริญมรณานุสติ ระลึกถึงความตายเนี่ยนะก็ข่มกามได้เหมือนกันหรือเจริญอุปสมานุสติระลึกถึง กายคตาสตินะ กายคตาสติก็แบ่งเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยนะพวกนี้ก็ข่มกิเลสกามได้เหมือนกัน หรือว่าเจริญกายคตาสติ อุปสมานุสติ ในอนุสติ10เนี่ยนะ อานาปานสติเนี่ยทำให้ได้ฌานกายคตาสติก็ได้ฌานที่เหลือก็ได้ประมาณอุปจาระแต่ขณะนั้นก็ข่มราคะเป็นต้นได้นะเพราะจิตใจก็จะไม่คล้องกับวัตถุกามด้วยอำนาจกิเลสกามในขณะที่เจริญอนุสติทั้งหลาย
วิปัสสนานี่ต้องไปนิพพานเลยใช่ไหมคะ
ก็คือระลึกถึงพระคุณของพระนิพพานนะเช่นว่าระลึกถึงว่าสัตว์ทั้งหลายเดือดร้อนเพราะกามเนี่ยนะเกิดแก่เจ็บตายก็เพราะเขาไม่เห็นพระนิพพานที่สงบระงับจากธรรมะเหล่านี้นะการพิจารณาอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละก็ทำให้ สงบกิเลสได้ใช่ไหม นี่นะที่เขามาเกิดมาเดือดร้อนทุกวันเนี่ยเพราะเขาไม่เห็นนิพพานนะเขาจึงทุกข์ร้อนขนาดนี้นะก็พิจารณาอย่างนี้บ่อยๆก็ สงบกิเลสกามได้นะก็เว้นขาดจากข่มได้ นะเห็นเลยปัญหาทั้งหมดเนี่ยที่เขาเดือดร้อนเร่าร้อนเนี่ยเพราะเขาไม่เห็นนิพพานนะเขาจึงเดือดร้อนเร่าร้อนกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะการนี้ก็เป็นการเจริญอุปสมานุสติได้เหมือนกัน หรือในบรรดาสมถะทั้งหลายเนี่ยนะทั้งกสิณ10อสุภะ10เป็นต้นเนี่ยที่ทำให้ได้ฌานก็ ถ้าเข้าปฐมฌานเข้าทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานหรือเข้าอรูปฌานทั้ง4เนี่ยนะอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอย่างนี้แหละเรียกว่า เป็นการเว้นขาดจากกามโดยการข่มไว้ด้วยสมาบัติทั้ง8เนี่ยนะทั้งรูปฌานและอรูปฌานถ้าได้ฌานก็เป็นการข่มกิเลสกามในขณะนั้นนะขณะที่เข้าฌานก็เป็นการข่ม โดยสรุปที่กล่าวไปก็คือถ้าขณะเจริญสมถะหรือเจริญวิปัสสนาขณะนั้นก็ข่ม กิเลสกามเพราะตัวกามจริงๆแล้วเน้นไปที่ตัวกิเลสกามเป็นหลักนะ พระอรหันต์ท่านก็ยังอยู่ในวัตถุกามแต่ท่านไม่มี กิเลสกามเพราะฉะนั้นกามนี่ถือเอากิเลสเป็นหลักเป็นประมาณเนี่ยนะพันขณะที่อบรมเจริญสมถะและวิปัสสนาก็เป็นการ ออกจากกามโดยการข่มไว้ หรือหลีกจากกาม โดยการข่มเอาไว้ ทีนี้มาดูโดยการตัดขาดนะถ้าจะตัดกิเลสกามได้อย่างบริบูรณ์เบ็ดเสร็จก็คือบุคคลผู้เจริญโสดาปัตติมรรค ย่อมเว้นขาดกามอันให้ไปสู่อบายโดยเด็ดขาด ถ้าโสดาบันนะ ปฏิสนธิในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยที่จะต้องไปวุ่นกับกามพวกนั้นอ่ะตัดขาดออกไปเนี่ยนะ ตัดขาดทั้งกิเลสกามและวัตถุกามที่เป็นของอบายด้วยโสดาปัตติมรรค แล้วก็ผู้ที่เจริญสกทาคามีมรรคก็เว้นขาดจากกามส่วนหยาบโดยเด็ดขาดเนี่ยนะกิเลสกามที่ไปผิดศีลผิดธรรมเป็นต้นเนี่ยไม่มีนะถ้าเป็นสมมติถ้ากิเลสมี 100% นะตัณหามี 100% เนี่ยพระสกทาคามีตัดไปได้ 50% นะ ถ้าโทสะ 100% นะพระสกทาคามีตัดไปถึง 50% นะ อันพระสกทาคามีนี่ก็ตัดกามอย่างหยาบออกไป ถ้าพระอนาคามีนี่ก็ตัดกามอย่างละเอียดออกไปเนี่ยนะกิเลสกามอย่างละเอียดโทสะตัดได้เด็ดขาดหมดเลย ผู้ที่เจริญอรหัตตมรรคก็เว้นขาดจากกามได้โดยอาการทั้งปวงโดยประการทั้งปวงเนี่ยนะอรหัตตมรรคนี่มีคุณยิ่งใหญ่มากนั้นละบาปละอกุศลละวัตถุกามละกิเลสกามทุกอย่างได้โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าผู้ใดเว้นขาดจากกามทั้งหลายสรุปนะการเว้นขาดก็คือเว้นขาดด้วยวิปัสสนาเนี่ยนะพิจารณา11อย่าง เนี่ยนะเว้นขาดด้วยสมถะ พิจารณา18อย่างเนี่ยนะแล้วก็ด้วยอริยมรรค สรุปว่าเว้นขาดจากกามด้วยสมถะวิปัสสนาและมรรคเนี่ยนะ ทีนี้ที่เปรียบเทียบอุปมานะว่าถามว่าจะต้องเว้นขาดจากกามเนี่ยเหมือนอะไร เหมือนเว้นขาดจากหัวงูด้วยเท้า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าผู้ที่จะเว้นขาดออกจากกามจริงๆต่อเมื่อมีนิพพานเป็นอารมณ์เพราะนิพพานไม่ใช่วัตถุกาม ถ้าจะออกจากวัตถุกามได้จริงต่อเมื่อมีพระนิพพานที่สงบระงับจากกามทั้งปวงเป็นอารมณ์เนี่ยนะ นี่ถามว่าเราจะต้องหลีกออกจากวัตถุกามเหมือนอะไรเหมือนเว้นขาดจากหัวงูด้วยเท้า งูนี่เขาบอกว่าเรียกว่าสัปปะเนี่ยนะเสือกไปเรียกว่าสัปปะขนดไป วิธีเดินทางของงูนะเสือกไปขนดไปไปด้วยอกมีหัวตกไป มันไม่ชูหัวนะเวลามันวิ่งอ่ะมันจะ เอาหัวก้มลงเนี่ยนะแล้วมันจะวิ่งไปมันไม่ได้ชูหัวนะ มันไปด้วยอกมีหัวตกไป ปัณณคะเรียกว่านอนด้วยหัว นะหัวนี่วางผ้าแล้วก็หลับ นอนอยู่ในรูนอนอยู่ในถ้ำมีเขี้ยวเป็นอาวุธเนี่ยนะจะสู้กับคนอื่นเนี่ยอาศัยเขี้ยวนี่แหละถอนเขี้ยวไปแล้วหมดสภาพเลยนะงูเนี่ย แล้วก็มีพิษร้ายแรง มีลิ้นสองแฉกเนี่ยนะผ่าลิ้นเป็นสองซีกนะเช่นเลียคมมีดเลียน้ำผึ้งในใบมีดโกนเนี่ยเลียแผลบเข้าไปเนี่ยลิ้นสองแฉกเลยนะ แต่ลิ้มรสด้วยลิ้นสองแฉกจึงเรียกว่าทิระสัญญูนะโดยทั่วไปก็เรียกว่าสัปปะพุชะอุรคะปันคะ สิริสปะวิลาสยะคูหาสยะโคราวิสะ ทาทาวุธเนี่ยนะทุชิวหาทิระสัญญานี้เพื่อชื่อของงูนะที่เป็นภาษาบาลี ถ้าเป็นแปลเป็นไทยๆก็คือเสือกไปขนดไปไปด้วยอกมีหัวตกไปนอนอยู่ด้วยหัวนอนอยู่ในรูนอนอยู่ในถ้ำมีเขี้ยวเป็นอาวุธมีพิษร้ายแรงมีลิ้นสองแฉกรู้รสอาหารด้วยลิ้นสองแฉกเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นผู้ใดใคร่ต่อชีวิตไม่อยากตายอยากให้เป็นสุขเกลียดทุกข์พึงเว้นหลบหลีกอ้อมหนีหัวงูด้วยเท้าฉันใดบุคคลผู้รักสุขเกลียดทุกข์พึงเว้นหลีกหลบอ้อมหนีกามทั้งหลายฉันนั้นนะถ้าปรารถนาจะมีความสุขอย่างแท้จริงให้หลีกจากกามเถอะเนี่ยนะถ้าไม่หลีกจากกามนี่ทุกข์แน่เนี่ยนะ ก็อย่างที่กล่าวว่ามีวัตถุใดมั่งที่ไม่นำความทุกข์มาให้เลยเนี่ยมีไหม ถ้าสิ่งนั้นน่าปรารถนาเท่าไหร่สิ่งนั้นจะนำความทุกข์มาให้อย่างมหาศาลเนี่ยนะ มันผู้ที่ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ก็ต้องหลีกออกจาก วัตถุกามทั้งหลายเหล่านี้ให้ได้โดยเด็ดขาดและก็โดยประการทั้งปวง นะเหมือนกับ หนีหรืออ้อมหนีงูเนี่ยนะก็ให้หนีให้หน้าเห็นความเป็นหน้าเกลียดหน้ากลัวเหมือนกับหัวงูทั้งนั้นนะกิเลสกาม ผู้นั้นเป็นผู้มีสติย่อมล่วงพ้นตัณหาอันชื่อว่าวิสัตติกาในโลกนี้เสียได้ นะตัณหาเรียกว่าวิสัตติกาแปลว่าความปรารถนานะ ตัณหาเนี่ยเรียกว่าวิสัตติกา ก็ได้แก่อะไรบ้างความกำหนัดความกำหนัดกล้าความพอใจความชอบใจเนี่ยนะกำหนัดกำหนัดกล้าพอใจชอบใจเนี่ยนะ ก็ ติดหนับไปเลยนะความเพลิดเพลินความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิดเพลินและก็ความกำหนัดกล้าแห่งจิต เนี่ยนะจิตเนี่ยเป็นยังไงมันกำหนัดนะคำว่ากำหนัดมันคล่องอ่ะมันติดมันคล่องมัน ความปรารถนาความหลงความติดใจความยินดีความยินดีทั่วเนี่ยนะปรารถนาต้องการใช่ไหมติดใจอ่ะหูอันนั้นอร่อยมากเดี๋ยววันหลังเอาใหม่อย่างเงี้ยนะลักษณะเนี่ยติดใจนะอยากได้แล้วอยากได้อีกดูแล้วดูอีกดูดมแล้วดมอีกกินแล้วกินอีกอ่ะพวกนี้เรียกว่า ความติดใจความยินดีความยินดีทั่วเนี่ยนะ ความคล่องคล่องเนี่ยก็คืออะไรมันเกี่ยวไว้นะไปไม่ได้อ่ะติดหนับอยู่นั่นแหละ ถึงจะไปได้ไกลหน่อยนะมันก็ตกกลับคืนนะ ใช่ไหมถ้ามันคล่องนะมันเหมือนยางหนังยืดเนี่ยนะเมื่อเรามีบ้านเนี่ยบ้านมันดึงเราไว้กันนะไปเถอะคุณจะไปทางไหนมันก็ตกกลับคืนนะ โทรกลิ้งเข้ามาเนี่ยพร้อมจะกลับได้ทันทีเลยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันติดมันคล่องขนาดนั้นนะ ลองเขากระตุกคืนเถอะเนี่ยนะ แล้วก็ความติดพันความแสวงหานะแสวงหารักษาไปความลวงนะหลอกหมดนะไอ้ที่รักมันก็เหยาะมันก็หลอกไอ้ที่หยอกมันก็ลวงเหมือนกัน มันแสนหนักหน่วงคอยเป็นห่วงเป็นใยเนี่ย ห่วงมากเลยนะก็อะไรบ้างที่เราไม่ห่วงอะดูเหอะ อย่างเช่นมีชีวิตก็ห่วงชีวิตมากเลยใช่ไหมรักตัวกลัวตายเนี่ยกลัวตัวมันจะลำบากกลัวตัวจะเดือดร้อนเนี่ยนะมันก็ห่วงมากเลย หรือตัวเนี่ยชนิกาคือตัวนำเกิดนะทำให้สัตว์เกิดนะถ้าไม่มีมันนะแต่ตัณหาตัวนี้นะมันไม่เกิดหรอกเนี่ยนะ ความให้สัตว์เนี่ยเกี่ยวไว้กับทุกข์นะคล้องไว้กับทุกข์ไม่ให้ออกจากทุกข์อ่ะมันเกี่ยวไว้อย่างนั้นนะ ความเย็บเอาไว้เนี่ยนะเย็บอะไรเย็บจุติให้ต่อไว้กับปฏิสนธิเย็บกรรมให้เชื่อมไว้กับผลของกรรม เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับตาข่ายชาลินีเนี่ยนะดักเอาไว้เนี่ยนะไปที่ไหนสมมติว่าถ้าเราทั้งหลายเหมือนกับปลาใช่ไหมตัณหาเหมือนตาข่ายวิ่งไปตรงไหนก็ชนหมดเลยนะมันดักไว้หมดนะแผ่ข่าย เอาถามว่าในโลกเนี่ยเรามั่งอะไรที่เราไม่ค่อยชอบอ่ะเว้นนรกซะ เว้นอสุรกายซะแต่ถ้าว่าเป็นสมบัติทั่วๆไปในโลกนะ นั่นนะน้อยมากอ่ะแค่เราสังเกตว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคิดพูดถึงสิ่งนั้นปั๊บอ่ะคิดได้ต่อเนื่องไหมรับกี่ชวนะเนี่ยนะนั่นนะสังเกตว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบเนี่ยนะ ก็ดูละ เพราะฉะนั้นพวกนี้เหมือนกับตาข่ายเหมือนกับกระแสน้ำเนี่ยนะมันไหล ไหลไปเรื่อยนะ ตัณหากระแสน้ำเนี่ยเช่นน้ำตกไหลจากภูเขาไปนะมันไม่ค่อยว่างเว้นจากการไหลใช่ไหมตัณหามันก็ไหลไปในทวารหกเหมือนกันไหลไปทวารตาบ้างไหลทวารหูบ้างไม่ค่อยพร่องหรอกใช่ไหม ไม่ค่อยพร่องอ่ะไม่ทวารหนึ่งก็ทวารหนึ่งมันไหลไปเรื่อยอย่างนี้แหละแล้วก็ซ่านไปในอารมณ์ต่างๆซ่านไปในรูปบ้างซ่านไปในเสียงบ้างซ่านไปเรื่อยนะมันแผ่กระจายเหมือนรัศมีอ่ะแต่มันกระแสซ่านตัณหามันซ่านออก แล้วก็ความเหมือนดังว่าเส้นได้เนี่ยนะมันมัดเอาไว้กับสิ่งนั้นนะ ความกระจายไปความให้อายุเสื่อม ก็คือเพราะมันตัวพาเกิดพาตายอ่ะ ความเป็นเพื่อนนะมันกระซิบนะเราเชื่อฟังอยู่เจ้าเดียวอ่ะเชื่อฟังตัณหาถ้าตัณหามันบอกเอา ตัณหาบอกอย่านะ มันก็บอกว่าอย่ามันเชื่อมากนะเพื่อนสนิทคบกันมานานเนี่ยนะเชื่อกันว่าเนาะเราว่านอนสอนง่ายหมดอ่ะเขาแนะนำอะไรเชื่อมันหมดอ่ะ ทำนองสายหัวเลยไม่เชื่อไปดูเฮ้อเนี่ยนะ
มันไม่ดีค่ะไม่เชื่อ
อ๋อ ไม่เชื่อนะเชื่อฟังมันทุกอย่างไงแต่ว่ามันเลวมาก เชื่อฟังมันหมดอ่ะนะ แต่เนี่ยตอนที่เพื่อนมันบอกนะเราห้ามไปใครห้ามไปขัดคอเด็ดขาดนะ ตอนที่เพื่อนกำลังเกลี้ยกล่อมเรานะ บอกทำอันนั้นนะอันนี้อร่อยมากนะถ้าใครไปบอกมันไม่อร่อยนะเราจะเถียงเลยอ่ะว่าเราเชื่อเพื่อนมากกว่านะ ในตอนนี้ไม่ค่อยเชื่อเพื่อนแล้วนะเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วนะ ตัณหาแกนำเกิดนะไอ้สิ่งที่เกิดไม่ดีหรอกไงนะ ก็เชื่อพระพุทธเจ้าบ้างแต่ว่าโดยมากนะเชื่อเพื่อนมากกว่า ก็คิดดูวันหนึ่งเราคิดถึงพระพุทธเจ้ากี่ทีล่ะ ก็เท่ากับเท่านั้นแหละเราเชื่อพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละถ้าคิดถึงพระพุทธเจ้าน้อยนะก็เชื่อเพื่อนมากแต่คิดถึงพระพุทธเจ้ามากก็เชื่อเพื่อนน้อยเนี่ยนะก็ดูเอาวันหนึ่งคิดถึงพระพุทธเจ้ากี่ครั้ง เห็นต้นไม้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยไหมล่ะถ้าไม่เห็นก็เชื่อเพื่อนแล้ว ตอนทานอาหารเห็นพระพุทธเจ้าไหมเนี่ยเมื่อเช้าก็บอกว่าอะไรนะเหมือนหมอวิพินว่าไงนะ ปุตตะมังสสูตรใช่ไหมเหมือนเนี่ยกินเนื้อบุตรกันนะถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าตอนนั้นเชื่อพระพุทธเจ้านะหลังจากนั้นก็เชื่อเพื่อนต่อ นะเพื่อนมันบอกข้าวนึ่งนะถ้าอุ่นๆเนี่ยจะดีมากเหมือนกัน นะ ต่อไปนะตัณหาเนี่ยมันทำให้ตั้งมั่นนะมันไม่ค่อยอยากจะเคลื่อนไปไหนหรอกมันอยู่นั่นแหละติดหนับเลยแหละมัน แล้วก็เครื่องนำไปสู่ภพเนี่ยนะ พวกเนี้ยที่มาเกิดทั้งหลายแหล่เนี่ยให้รู้ว่าเป็นผลของตัณหาทั้งนั้นแหละอ๋อมาเนี่ยที่มานี่ก็เพราะผลของตัณหาเนี่ยนะมันมีตัณหาไม่ได้มาเกิดอย่างนี้หรอกเพราะสัตว์ทั้งหลายที่เห็นนะตัณหาพาเกิดมาทั้งนั้นแหละโดยที่สุดแม้แต่พระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายนะพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายก็ตัณหานำเกิดนะแต่ว่าหลังจากนั้นท่านก็ปฏิวัติตัดหัวตัณหาทิ้งเลย บอกไม่เอาแล้วแกพาฉันเนี่ยทุกข์มากแล้วนะคบแกไม่ได้เลยนะพาเกิดบ่อยๆทุกข์แล้วก็ทุกข์อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าอีกครั้งหนึ่ง มันพาทุกข์จริงๆอ่ะพาเดือดร้อนพาเร่าร้อนกระวนกระวายเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ขาพลิกขาแพลงปวดหลังปวดเอวนั่งปวดเมื่อยอยู่งี้แหละ นะ นะเอาก็พอเป็นตัวอย่างเห็นได้ง่ายๆหน่อย ตัวอย่างอื่นไม่ค่อยเห็น เนี่ยมันพาติดอยู่อย่างนี้แหละ ก็ตั้งมั่นในอารมณ์นะตัณหาเนี่ยมันพาตั้งมั่นในอารมณ์ดูไม่กระพริบเลยถ้าเขาดูเขาถ้าสิ่งไหนเขาชอบนะ ดูอยู่นั่นแหละถ้า ตัณหามันชอบอะไรมันจะฟังอยู่นั่นแหละมันจะดมอยู่นั่นแหละมันจะอยู่อย่างนั้นน่ะมันเรียกว่ามันทำให้เหมือนกับว่าตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นั้นน่ะที่จริงไม่ได้ดีหรอกตัณหามันเสพเนี่ยนะเรียกว่าถ้าดอกไม้ดอกหนึ่งนะดูทุกกลีบเลยนะไล่รายละเอียดอนุพยัญชนะโยมคนหนึ่งก็บอกเขามีความสามารถสูงมากนะเขาเข้าถึงเสียงเพลงมากเขาว่างั้นแหมชมตัวเองออกมานี่นึกนะถูกกิเลสมันหลอกขนาดนั้นบอกว่าเข้าถึงเสียงเพลงเขาว่างั้น มันจะดนตรีกี่ชนิดนะ เข้าถึงหมดเลย นะเขาว่าเขาแหมเข้าถึงเสียงเพลงมากเลยนะมี ใครเลย ผู้การ ว่าเขาเข้าถึงเสียงเพลงมากเลยมันว่าไปนั่นที่ไหนได้นะทั้งหมดนั่นไม่ได้เห็นอริยสัจหรอกขนาดนั้นนะ แต่ตอนหลังผู้การเขาไม่เป็นอย่างนั้นนะฟังเพลงเนี่ยตอนนี้ฟังเป็นอริยสัจนะเนี่ยสัมปโยคทุกวิปโยคทุกเท่านั้นแหละเสียงเพลงอ่ะนะชักเข้าท่าแล้วตอนนี้ นะ ชักจะเห็นอริยสัจอยู่บ้างนะก็เสียงครวญของคนที่ถูกตัณหาครอบงำนั่นแหละนะเสียงเพลงอ่ะนะ ก็มีอะไรก็รำเสียงเพลงนะถ้าเป็นเพลงโบราณหน่อยนะไม่ใช่เพลงสมัยใหม่เพลงสมัยใหม่ไม่มีสาระอะไรหรอก ข้อชามกะละมังอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นเพลงโบราณนะก็วิปโยคทุกข์กับสัมปโยคทุกข์นะรำพันทุกข์อยู่นี่แหละ เนี่ยนะพลัดพรากไปเห็นคนรักไปเดินกับชายอื่นก็ทุกข์ก็นั่นนะเอามาเป็นเสียงเพลงนะหรือว่าอ้าวพ่อแม่กีดกันนะก็มีอยู่เท่านี้แหละสรุปว่าสัมปโยคทุกข์บ้างวิปโยคทุกข์บ้างก็อยู่เท่านั้นนะ นะ มันตัณหานี่มันทำให้ตั้งอยู่ในอารมณ์นั้นน่ะอยู่นานเนี่ยนะไม่ให้ไปไหนง่ายๆหรอก แล้วก็บอกว่าความสนิทนะสนิทสนมที่สุดอะ ความรักความเพ่งเล็งความผูกพันเนี่ยนะ ผูกพันกันเหลือเกินเนี่ยนะอยู่ข้ามทวีปมันยังพันกันอยู่นั่นแหละ ความหวัง ความจำนงความประสงค์เนี่ยนะสรุปก็ความหวังในรูปความหวังในเสียงความหวังในกลิ่นความหวังในรสความหวังในโผฏฐัพพะใช่ไหมถ้าหนาวหนาวเนี่ยหวังอะไร หวังอุ่นใช่ไหม ถ้าหิว หวังอาหารถ้ากระหายก็หวังน้ำนะ เนี่ยก็หวังอย่างเงี้ยนะแสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้เหงาอยู่ตลอดเลยนะหวังนู่นไปเรื่อยนะ ความหวังในลาภบ้างนะความหวังในลาภในยศในสรรเสริญในความสุขนะความหวังในทรัพย์ นะ ถ้านี่ก็ความหวังในบุตรเนี่ยนะต้องการลูกแล้วเนี่ยนะก็หวังว่าบุตรมันจะช่วยงานอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะ เมื่อกี้คุยกับโยมก็บอกว่าเขาก็หวังว่านี่ถ้าเลี้ยงลูกมันเรียนจบหมดนะก็คงจะมีความสุขก็คงจะแบ่งเบาภาระมั่งแต่ก็บอกว่าเอ๊ะของเรามันก็ พอเราโตมาเราก็จากพ่อแม่เขาว่างั้นนะลูกก็เหมือนกันนั่นแหละเขาว่างั้นเราพอโตมาหน่อยเราก็จากพ่อจากแม่ใช่ไหม นะเดี๋ยวก็ทิ้งหมดแล้วนะของเราก็ทิ้งมาก่อนใช่ไหมเดี๋ยวลูกมันก็เจริญรอยตามนะเดี๋ยวก็ได้ทิ้งกันอีกนั่นแหละ เนี่ยนะแต่ขนาดนั้นก็ยังหวังในบุตรนะ โยมคนหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้บุตรลูกเนี่ยมันดียังไงนะ หมายสยบให้มันทุกอย่างแล้วมันดียังไงกันเนี่ยก็ว่างั้น โยมก็ว่าดีนะ ขำอยู่ทุกวันนี้เลย เฮ้ลูกมันดียังไงว่างั้น อะไรอะไรก็เพื่อลูกทั้งหมดเลยว่างั้นมันดีตรงไหน นะของเรานะเราคิดถึงพ่อแม่ของเรากับเราคิดถึงลูกไหนมากกว่ากัน คิดถึงลูกพ่อแม่ตอนนั้นท่านก็คิดถึงเรามากนะของเราก็ไปคิดถึงลูกนะมันก็เป็นอย่างนี้แหละไม่ค่อยคิดย้อนไปหาคนที่หวังดีกับเราเท่าไหร่ใช่ไหม นั่นนะ ก็รู้ว่าลูกมันไม่ค่อยคิดถึงเราใช่ไหมแต่เราก็คิดถึงลูกว่างั้น บางคนก็บอกว่าท่านยังไม่มีลูกท่านไม่รู้หรอกว่างั้น แม้อยากให้ไปมีลูกเหมือนตัวนักเหลือเกินอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็มีคนเดียวทุกข์ก็พอแล้วยังจะชวนคนอื่นเขาอีก นะความหวังในชีวิตนะรักตัวกลัวตายเนี่ยนี่ก็เห็น แล้วก็ความปรารถนา ความให้สัตว์ปรารถนาไอ้จริงๆนะที่เราปรารถนารูปเสียงกลิ่นรสก็เพราะตัณหานั่นแหละมันเสี้ยมมันสอน ความที่จิตปรารถนาความเหนี่ยวรั้งมันหน่วงมันเหนี่ยวไว้เลยนะมันจับไว้อะอย่าไปนะมันสูบเข้าไว้เลยว่างั้น ความให้สัตว์เหนี่ยวรั้งความที่จิตเหนี่ยวรั้งตัณหาในอย่างหนึ่งคือมันหวั่นไหว ถ้าเจอ นะตัณหาเนี่ยนะมันเป็นโสมนัสจริงแต่มันหวั่นไหวมากกับอารมณ์นั้นๆนะกับอารมณ์ที่ตัวเองชอบเนี่ยนะหัวใจสูบแรงเลยนะตุบตับตุบตับเลยแหละ อันอาการแห่งความหวั่นไหวความพรั่งพร้อมด้วยความหวั่นไหวความกำเริบเนี่ยนะ มันกำเริบนะทำให้จิตเนี่ยไม่สงบอะไรเลยความใคร่ดีความกำหนัดในที่ผิดธรรมความโลภไม่สม่ำเสมอความใคร่อาการแห่งความใคร่ความมุ่งหมายความปองความปรารถนาดี นะปรารถนาดีด้วยอำนาจตัณหาก็มีใช่ไหม ปรารถนาดียังไงปรารถนาว่าแกเนี่ยทำสีให้ดีๆหน่อยสิพูดให้ดีๆนะอย่างเงี้ยนะไอ้ปรารถนาดีไม่ใช่เมตตาที่ไหนหรอกปรารถนาให้รูปดีๆปรารถนาเอาเสียงดีๆนะทำอาหารให้ดีๆนะเนี่ยก็ดีๆแบบเนี้ยดีๆแบบตัณหา เนี่ยนะ ก็คือประกามตัณหาภวะตัณหาและก็วิภวะตัณหา ตัณหาในรูปประภพตัณหาในอรูปประภพเนี่ยนะแล้วก็ตัณหาในนิโรธคือขาดศูนย์เนี่ยนะ รูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโพธพตัณหาธัมมตัณหาเป็นโอคะโยคะคันธอุปาทาน นะ เป็นความปิดความกั้นความบังนะมันทั้งปิดทั้งบังอ่ะนะ มันปิดนะจริงๆแล้ว อุปาทานขันธ์นะความจริงของอุปาทานขันธ์คืออะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความลำบากเป็นดังผู้อื่นเป็นความป่วยความไข้เป็นของเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม แต่เราเห็นอย่างนั้นไหมล่ะ ไม่เห็นมันบังไว้หมดอ่ะมันเห็นว่ายังไงดีนะอันนี้ก็ราคาแพงอันนั้นก็สวยเป็นต้นเนี่ยนะมันจะคิดตรงกันข้ามกับที่พระพุทธเจ้าสอนหมดเลยตัณหาเนี่ยนะมันบอกอย่างนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นมันทั้งปิดมันทั้งบังมันทั้งหวงทั้งห้ามทั้งกันไว้หมดนะไม่ให้เรารู้ความจริงอ่ะนะมันให้เห็นแต่ผมขนเล็บฟันหนังแต่ว่าลึกไปกว่านั้นมันไม่ยอมให้เห็นแล้วเนี่ยนะ เห็นรถเนี่ยตอนสวยอ่ะแต่ว่าหาเงินซื้อรถเนี่ยมันไม่เห็นหรอกไอ้ตอนดูแลรถบำรุงรถมันไม่ให้เห็นหรอกมันให้เห็นแต่ตอนสวยอย่างเดียวเนี่ยนะตอนที่เท่ขณะแป๊บเดียวนะไอ้แต่ว่าพอมีรถแล้วนอนไม่หลับนี่ไม่ค่อยคิดนะจอดทิ้งไว้ก็วันหนึ่งคิดถึงรถไม่รู้กี่รอบ นะ